เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งจากภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกำลังเดินผ่านหน้าร้านเนี่ยครับกำลังเดินผ่านหน้าร้านของอ่าของร้านสะดวกซื้อแต่แล้วจู่ๆมันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ซึ่งผู้จัดการร้านมาเห็นเนี่ยจากภาพในกล้องหน้าร้านเนี่ยเขาถึงขนาดขนลุกเลยครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับสังเกตดีๆนะมาแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วนึกว่าจะเดินข้ามถนนหรือเดินออกไปให้รถชนไม่ใช่เนี่ยหายวับไปกับตาครับเนี่ยจู่ๆก็หายไปเลยจากในคลิปเนี่ยเขาเป็นเพจล่าท้าผีของเมืองนอกครับของต่างชาติล่าพิสูจน์สิ่งลี้ลับเร้นลับเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งช่องและพวกเขาก็ได้มากันที่สุสานเด็กเพื่อท้าทายและทำภารกิจเพราะที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนระดับขนลุกในตำนานเลยครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
Yes, the truth is that it is very strong. It is very strong. Here it is running between the graves. We already saw it. We have already seen it. We want you to make yourself present again. We want you to make yourself present again. We have already seen you here. Good. Manifest.
นี่
Oh, the mother.
เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย
There it is. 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 There it is again. Gay.
เขาย้ำเขา ไลฟ์สดไปนะเนี่
There it is, there it is, gay.
ยเนี่ยสังเกตจากภาพเนี่ยเขาไลฟ์สดนะ
Here he went, here he went, no, over here, over here. Here he went, G. Here he went, E, gay. He didn't put the mouser in the hole, gay.
เอาหายไปไหน
He didn't go in the hole. Look. Oh.
นี่คือที่เขาเห็นเมื่อกี้นะครับเนี่ย
Yeah, man.
อันนี้เขายังเดินหาต่อนะ
Oh, the mother, there he is, man, there he is behind you, there he is behind you, here he went in, here he went in, man, here to your left, to your left, here he went,
นั่นนั่น นั่นนั่นเขาเห็นอีกแล้ว ทางซ้ายทางซ้ายของคุณ
here.
หาย หาไม่เจอ แต่นี่คือภาพช้าเนี่ย เป็นเด็กนะครับ ร่างดำมากเลยเนี่ย ดูดิ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนในยามที่เปลี่ยวและดึกมากๆครับ นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถของชายคนนี้ครับ ที่กำลังเดินทางกลับบ้านยามค่ำคืน และเมื่อเขาเริ่มรู้สึกว่าวันนี้บนถนนนะมันเงียบผิดปกติและเปลี่ยวผิดปกติ เขาก็เลยเริ่มสังเกตรอบๆข้างทาง จนเขาได้พบกับสิ่งนี้ครับทุกคน เป็นทุกคนจะจอดรับไหมครับ นี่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 เขาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาขี่รถเข้าไปหาเลยนะ เพราะสิ่งนี้คือผู้หญิงชุดเดรสสีขาวแต่ใบหน้าซีดครับ นี่เขาออกเลย เขาไม่พูดเลยเลย เขาออกเลย แล้วมายืนกลางป่าบนถนนนะ เนี่ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่ชายหนุ่มคนหนึ่งครับ ได้ตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงหัวเราะแปลกๆ เป็นเสียงหัวเราะของผู้หญิงครับ หัวเราะดังจนทำให้แบบว่าเขาต้องสะดุ้งตื่น แล้วเป็นเสียงหัวเราะที่อยู่ภายในห้องนอนหรือภายในบ้านของเขาเอง ทำให้เขาเนี่ยหวาดกลัวกับสิ่งนี้มาก ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเขาแค่ครั้งนี้ครั้งแรก มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว คล้ายๆแบบฝัง ฝังอยู่ในหัว อยู่ในความกลัวว่าพอได้ยินเสียงนี้มา เขาจะสะดุ้งแบบเฮือกเลย แล้วเขากลัวมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสียงนั้นนะมันคือเสียงอะไรมาจากไหน ได้ยินเสียงหัวเราะไหมทุกคน ถึงขนาดต้องมีประแจติดอยู่ข้างหัว หัว หัวเตียงอ่ะ อันนี้ตู้เสื้อผ้าไม่มี เนี่ย เอาแล้ว ว เนี่ยเนี่ยเสียงเสียง ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ที่กำแพงอ่ะเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเนี่ย จู่ๆมันมีบางสิ่งบางอย่าง เป็นเหมือนคลิปที่แล้วคือคล้ายๆมือเหมือนกันโผล่มาจากหลังกำแพง แต่ใหญ่มากอ่ะ เนี่ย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  และนี่อีกจุดหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เขาเจอเนี่ย เหตุการณ์นี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเหตุการณ์ร่องเรือหาผีเป็นเหตุการณ์ที่ครอบครัวนี้ได้ไปเที่ยวที่สวนสนุกโตเกียวดิสนีย์แลนด์ครับและไปล่องเรือในสวนสนุกแต่ในขณะที่เขากำลังล่องเรืออยู่นั้นผู้ที่ถือกล้องถ่ายต้องแปลกใจเมื่อมาดูกล้องย้อนหลังแล้วพบกับสิ่งนี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับว่าเขาพบกับอะไร ดูดีๆนะเห็นเห็นทันไหมเห็นทันไหม นี่ ถ้าเห็นไม่ทันเดี๋ยวผมให้ดูภาพช้า นี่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  เนี่ย อันนี้ซูมให้เลยนะ ซูมให้แบบจัดๆเลยนะครับ หนุ่มจีนคนนี้ได้เข้าไปในป่าครับซึ่งป่าเนี่ยชาวบ้านได้เป็นป่าต้องห้ามและได้แบบห้ามเขาแล้วว่าไม่ให้เข้าไปแต่ชายคนนี้เขามีความมั่นใจและความกล้าหาญของตัวเองเป็นอย่างมากพอเขาได้เข้าไปเนี่ยทำให้เขาต้องแบบตัดทินแท็กออกมาเลยหนีออกมาแทบไม่ทันเนี่ยครับที่เขาเรียกว่าเวลาผู้ใหญ่เตือนนะบางครั้งก็ต้องฟังบ้างไปดูกันเลยครับอันนี้หลอน เนี่ย เนี่ย ทุกคนดูดิ แล้วลอยขึ้นนะ แล้วเขาก็วิ่งหนีและล้มลง แล้วอันเนี้ยร่างนั้นก็ยังมายืนอยู่ตรงเนี้ย เหมือนคล้ายๆคนแบบอย่างเงี้ยแล้วแบบลอยอยู่กับพื้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ซากรถคันนี้เลยครับเพราะทุกครั้งที่เข้าไปจะมีคนเห็นผู้หญิงคนนี้มองมาจากในกระจกรถเนี่ยประจำเลยครับถ้าเล่าถึงประวัติรถคันนี้ก็คือเธอจากไปด้วยอุบัติเหตุแต่มีบางสิ่งบางอย่างครับที่ทำให้เธอยังต้องติดอยู่ที่นี่กับรถคันนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นี่ นี่ แล้วเขาก็พุ่งเข้ามาเลยนะแล้วก็หายไปเลย เนี่ยครับ นี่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  เดี๋ยวทุกคนดูดีๆนะ นี่นะ เดินมาแล้วผ่านแวบๆปุ๊บ นี่ ประตู ประตูอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยประตูอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงลูกศรผมเนี่ย เนี่ย เนี่ย ประตูอยู่ตรงเนี้ย แล้วนั่งอยู่ตรงเนี้ย พอพ้นประตูเข้าไปคือไม่เจอแล้ว นี่ครับ นี่ เดี๋ยวดูนะ นี่เดินมาแล้วนะ นี่นะ ฟึบ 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 หาย นี่ครับ วิญญาณในซากรถเก่า เป็นรถที่เคยเกิดอุบัติเหตุครับ เนี่ย ยังหลอนเลยครับ โอ้ย เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะ แต่บนเส้นทางไหนผมไม่แน่ใจว่าตรงไหน แค่นั้นเอง เขาบอกว่าในคืนวันพระใหญ่ตอนเวลาตีสามสี่สิบห้า จะมีร่างสีขาวปรากฏตัดหน้ารถเป็นประจำครับ ซึ่งชายคนนี้ถูกตัดหน้าเขาระบุว่าเป็นถนนกลางมอเตอร์เวย์ ซึ่งไม่แน่ใจว่าตรงจุดไหนของมอเตอร์เวย์ที่ผมไม่สามารถโฟกัสได้ คนขับยืนยันว่าบนถนนนั้นไม่มีใคร แล้วกล้องหน้ารถก็บันทึกภาพไว้ได้หมดทุกอย่างในเหตุการณ์ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับมาแล้วเนี่ย ถ้าบอกว่าเดินข้ามถนน พี่ ถ้าเป็นมอเตอร์เวย์มันไม่ คนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ที่จะข้ามอ่ะ เนี่ย แต่ผมแค่ไม่รู้จุดว่าตรงไหน นี่เลยครับ เนี่ย เป็นร่างเดินมาอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าหลายคนก็เคยผ่านมอเตอร์เวย์ จะสังเกตบางจุด เอา เอาเฉพาะที่ผมผ่านนะ บางจุดจะมีกรงกั้น ไอ้ทางด้านข้างมอเตอร์เวย์ที่เป็นทางคู่มอเตอร์เวย์ มันมีบางจุดเป็นบ้านคนหรือที่เขาเคยมีข่าวว่าเอาศพไปทิ้งข้างอย่างเงี้ย อ่า มันจะเป็นแบบนั้นมี แต่ไอ้ที่คนจะเดินอยู่ในถนนเลย มันยากนะ นอกจากด่านที่ต้องเสียเงิน ซึ่งเหตุที่เห็นในรถเนี่ย เอ้ย ที่เห็นในคลิปเนี่ย รถเลี้ยวมาเนี่ย เขาวิ่งด้วยความเร็วนะครับ เนี่ย เนี่ยผมให้ดูใหม่ เนี่ย แป๊บเลี้ยวมาเหมือนเพิ่งเลี้ยวเข้าเส้นทางมาด้วยแหละ เนี่ย เวิบ เนี่ย ดูดิ มายังไงเนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่บ้านเนี้ยเขาเพิ่งจะเสีย ก็คือภรรยาหรือแม่ของลูกไป เรียกง่ายๆว่าคุณแม่ละกัน เป็นแม่ของลูก แต่ แม้เขาเรียกว่าแม้ร่างจะจากไปแต่หัวใจของแม่ไม่เสื่อมคลาย วิญญาณของเธอยังคงคอยเฝ้ามองและปกป้องอยู่ในความมืดของบ้านหลังนี้ทุกคืน เพราะความรักของแม่ไม่มีวันตาย ไม่มีตัวตนอยู่แต่เธอยังไม่จากไปไหน แม่จากไปแล้วแต่ภาพจากกล้องภายในบ้านจับได้ครับว่าเหมือนแม่ยังใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน เนี่ย นี่เลยครับ เนี่ย ยังวนเวียนอยู่ เนี่ย แล้วก็กลับมานั่งที่เดิม เหมือนแบบคอยเฝ้าไม่ให้ ไม่ให้อะไรไม่ดีเข้ามาภายในบ้าน คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่ถูกจับได้จากกล้องที่เขาตั้งไว้ สังเกตนะครับ นี่คือเครื่องเซ่น นี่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  คืนวันโกนเวลาสี่ทุ่มเศษ ชายคนหนึ่งตั้งของเครื่องเซ่นเอาไว้ ตรงทางสามแพร่ง พร้อมจุดธูปปักและตั้งกล้องไว้แบบเงียบๆ แต่เมื่อย้อนคลิปดูกลับเห็นว่ามีรูปร่างคล้ายคนกำลังนั่งกินของเซ่นไหว้ตรงนั้นอย่างชัดเจน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ อยากรู้ไง เอาเครื่องเซ่นมาถวายตรงทางสามแพร่ง เหมือนมาแก้บนแก้เคล็ดหรืออะไรทักอย่าง นี่ครับ แล้วตั้งกล้องไว้ นี่เลย เนี่ย เนี่ย ตัวเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ เขาตั้งกล้องทิ้งไว้ คือไม่ได้เป็นภาพส่งสัญญาณ คือถ่ายทิ้งไว้เลย เนี่ยครับ ดูดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นไงครับทุกคนกับเหตุการณ์แปลกๆที่ทางเรารวบรวมไว้ให้ ไว้เจอกันใหม่ใน Look at Ghost.